ป้าเบิ่งเบิ่งพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยน้องน้อยเพิ่นได้เงินเนาะน้องนารินเพิ่นได้เงินนำน้องอ้อม น้องอ้อมเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อขนมเพิ่นก็ดีใจว่าซั่นเต้น เต้นโดดดีดงดีดงอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นได้เงินไปซื้อขนมผู้ละใบผู้ละใบเนาะผู้หาสิพันพุ่นน่ะเพิ่นก็ดีใจเนาะได้เงินไปซื้อขนม
สวัสดี เอฟ ซี หักแพงกันเมื่อทุกผู้ทุกคนและกะพ่อแม่ป้าลุงหักแพงกันทางฝั่งไทยฝั่งลาวและกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วมื้อนี้น้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งน้องอ้อม ไปซื้อวัตถุดิบมาต้มข้าวเปียกสู่เด็กน้อยแถวบ้านกินเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยด้วยงบ สามแสนเนาะพ่อแม่เอ้ยสองแสนเนาะสามแสนนี่แหละว่าคันว่าน้องอ้อมจะใช้งบหลายกะย่านจะบ่มีเงินให้เขาทางเล็กน้อยมากินข้าวเปียกอยู่เฮือนน้องอ้อมมื้อนี้ตอนแรกเนาะประมาณหาโมงแลงนี่แหละน้องอ้อมก็จะต้มสู่เล็กน้อยกินแล้วก็เอิ้นพวกเพิ่นมากินนำเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงไปเบิ่งน้องอ้อมไปซื้อวัตถุดิบว่ามีหยังแน่เนาะว่าจะเบิดเท่าใดเนาะพ่อแม่ป้าลุงก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดทางในงานแล้วเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยแล้วก็จะเข้าไปซื้อทาง อัน ของขยะเนาะ อ๋อผู้ทางน้องความที่เอาอย่างอีกแล้วอันนี้ มันก็จะเสียงคือคันแน่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะไปเลือกเอาเนาะ บ้านนี้บ่ได้ใกล้แห้งนี่แหละบ่ได้ไปฮอดตลาด อย่าบอกนะว่าบ่มี <laughs> ว่าจะซื้อไปแต่เมื่อวานนี่แต่ว่า อะเมื่อวานนี่มันอันนั้นแหละก็เลยซื้อมื้อนี้เนาะพ่อแม่ป้าลุง เออก็เลยจะใส่หยังแหน่เนาะเอาเป็นลูกชิ้นบอก กับหมูยอเนาะ ก็ไปหาซื้อ เอาเป็นหมูยอตีนไก่ใส่เนาะ
บอกห้ามดูเอ๊ะ
อ้าวอยากอยากกินหยังอีกแล้ววันนี้ฮะ อยากกินกันแล้วเอาเอาให้เพื่อนรถ <laughs> อยากกินกันแล้มเนาะนี่ก็จังเป็น อัน ผักข้าวเปียกก็เอาหมูยอ อันหนึ่งแล้วก็ลูกชิ้นถุงหนึ่งเนาะ สบายดีคุณแม่
ไปดี
เพื่อนเนาะเพิ่นก็กำลัง อันใส่ลูกชิ้นแล้วก็มีลูกชิ้นถุงหนึ่งกับหมูยอ หมูยอแล้วก็โคไก่เนาะ พาหมดอยู่ไปสองแสน <laughs> ซื้อข้าวเปียกสองโลเนาะได้น้องอ้อมต้มแล้วเบิดแล้วก็จึงไปเอิ้นเด็กน้อยเขามากินเนาะวันนี้ บัดตอนท้ายแล้วก็มีของเซอร์ไพรส์พวกเพิ่นนำ <laughs> เอาเงินในพวกเพิ่นเนาะยังบ่ทันได้บอกพวกเพิ่นได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคุณแม่เพิ่นก็กำลังจะ เอาอันนี้ลงเนาะอุ้ยเบิ่ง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 ว้าลูกชิ้น เนาะแล้วก็ต้มลูกชิ้นให้มันสุกแล้วก็เฮ็ดแต่เว้นเนาะประมาณ อันนี้ห้าโมงแล้วเนาะ ต้มตั้งแต่ห้าโมงเพื่อต้มสุก เพื่อกิน เพื่อสิกินอิ่มพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยพุ่นแหละมืดพุ่นแหละเนาะจึงพากันกินอิ่มมานี่ อืม แล้วก็ทาเบิ่งว่ามันจะน่าแซ่บหรือบ่มื้อนี้ว่าจะเอาทาง ตีนไก่นำเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เนาะตอนนี้ค่ะคุณแม่จะเอา ทางหมูยอใส่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย ก็จะมีเสียงผู้ อันโตป่วนอยู่ข้างๆเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยโตป่วนเพิ่นมาหลินอยู่เทิงนี่คุณแม่ก็กำลังทำกับข้าวโตป่วนเพิ่นก็มากวน <laughs> อยู่ซื่อๆบ่เป็นดอกพวกนี้นะ <laughs> อ้าว เออจะอาศัยหมูยอเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยหมูยออันหนึ่ง ตอนแรกว่าน้องอ้อมว่าจะซื้อตีนไก่ใช่ไหมแต่ว่ามันเบิดเนาะ โอ้พวกนี้สบายดี อ่ะ <laughs> เอาลงได้แล้วบัดนี้ฮะนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสบายดีนะเพิ่นมากินต้มกระเบีย ผู้โน้นร้านทางร้านป้าจอยเนาะเพิ่นมากินต้มกระเปียก เบิ่งเนาะผู้ป้า เต็มหม้อ เนี่ยเลยเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยคุณแม่กำลังจะเอาผัก มาใส่เนาะบัดนี้ ทางน้องเค้กน้องแป้งก็มาเนาะเนาะ เอาให้คุณแม่เอิ้นทางน้อง อันน้องตุ๊กมาเขาบ่ได้อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยผู้เขาไปทางใด ก็กินแต่ซ้ำนี้ก่อนเนาะอุตส่าห์ต้มมาก็ก็หลายเนาะก็ไปเอาทางป้าจอยเนาะ มากับร้านน้อยเพิ่นหั่นแหละ เบิ่งมือคุณแม่ก็เป็นคนผู้ตักขายอีกคือเก่าบัดนี้
อุ้มหลานก็ไปยางให้ตายแล้วก็
เบิ่ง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  เอา
โอ้ยไปได้
บัดนี้
แล้วใครอุ้มใส่เงินประวัติ
ทางน้องปาวานแม่น้องปาวานก็มาเนาะ กินแต่เว้นมื้อนี้กินแต่เว้นเว้นเนาะเพื่อกินอิ่มนี่ก็มืดพอดีพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยพุ่นแหละอันนี้หกโมงแล้วกินแล้วก็พุ่นแหละปลาปะเจ็ดโมงพุ่นแหละบัดนี้เนาะพ่อแม่เอาเอาแซวแซวแล้วบัดนี้เนาะ
ตั้มมันของ
โอ้ย
เอาเลยแม่นะเอามากินกัน
คุณแม่ก็เป็นผู้ตัก
นี่ยังก็ตั้งตั้งตั้ง
คือเก่าเนาะใครกับ คุณต้มกับเปียกใจก็มีแต่คุณแม่เนาะเป็นผู้เฮ็ด น้องอ้อมก็เป็นผู้ทา แบบว่าคุณแม่จะ เฮ็ดเองต้มเองเนาะมันก็บ่ได้ยากปานใดต้มข้าวเปียกพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย อืมเบิ่ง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 
กินเองได้
นี่เนาะคุณแม่ก็ โอ้เป็นผู้ตักอีกคือเก่าวันนี้อันนี้ก็ทาง อันแม่เฒ่ากับน้องเค้กน้องแป้งเนาะผู้ใดกินบาทสุดท้ายมีแนวจะให้พวกเพิ่นเนาะ เออให้เด็กน้อยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนเนาะ ทางเจ็ดคนกะ อันนั้นผู้แม่ปลาลงเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะว่ามันจะพอกันหรือบ่
เอาไม่เท่า
อ่ากินก่อนโลดบัดนี้เนาะ จะตักให้ทางอันนั้นแล้วก่อนน้องอ้อมถึงตักตามดังเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย
จะมีจะรวยเด้อนางเอ้ย
อ่า
เอาอวยพรฮะแม่
เออ
อวยพรเด้อให้เฮาถูกเลขเด้อ
เออลูกโต
เอาถูกเลขเด้อ ถูกเลขสามโตเด้อเฮาต้ม
ลูกเด้
ถึกเลขสามโตวถึกเลข
อ เบิ่งแม่เด้อเด้อเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
เลขเด้อ
เออ
เด้อทั้ง อ้อมกันนี่
เฮาได้บุญหลายๆเด้อ
เออ ร่ำได้รวยไม่ได้เงินได้คำ
เนี่ยตักในลูกชิ้นไอรินฮะ ต้องเป็นอะไรตัก
อ่าโอ้
ได้ของกินของอยู่ไม่พอให้แม่กิน
กินน้ำกันบ่ได้ดอก บ้าแล้วก็โดด
อ๋อทางน้องตุงน้องติ๊กบ่อยู่ก็เลยกินแต่สับนี่เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยว่าจะเอิ้นทางน้องตุ๊กน้องติ๊กมากินแต่ว่าบ่พ้อเขาอยู่เฮือนเนาะบ่รู้เขาไปทางใดเนาะ
อีหลามักพริกคือบ่ใส่ให้แม่
ก็บ่เป็นหยังดอก
พันเดียวก็พอแล้วบอกเขาแล้ว
จะเลี้ยงเด็กน้อยซำนี้ก็หลายคนเติบแล้วบัดนี้ <laughs>
ติ๊กคือสิบ่มาเลย
โอ้ยบ่มากก็ยาก
มาก็อย่าเอาก็ไปทำหญ้า
เขาไปมาก็บ่ไม่เอาโทษมึง
ก็ไปขึ้นหญ้าบ่มนี่
อ๋อเดี๋ยวถ้าถามแม่น้องปาวานอ่ะชิมเบิ่งก่อนว่านี่แม่น้องปาวานสิแซ่บอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เออ
ตักให้ ก่อนบัดนี้ตักให้มือกล้องก่อน
อ่าตักให้ตากล้องก่อนได้บัดนี้ <laughs> อยากกินข้าวแล้ว
ไอ้หิวข้าวคือกัน
<laughs> เออพอดีบ่ โอ้พอดี
น้ำยังน้อยโพดเลยนี่นะ
โอ้เพิ่นว่าแซ่บเนาะเพิ่นนี่แซ่บอยู่ แต่ว่าน้ำอยากแห้งเด้
แซ่บ
น้องอ้อมสังเกตเบิ่งเนี่ยคุณแม่ปะไว้ให้น้องอ้อมนั่งเฝ้าน้องอ้อมก็ลืมเบิ่ง
นั่งเข้าก็นั่งเข้าเออรอ
ลืมปรุงให้เพิ่นเนาะก็มัวแต่มัวแต่อันกดโทรศัพท์เนาะ อืมเอาๆๆเบิ่ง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 
เด็กน้อยก็มีความสุขค่ะนะกินไผกินมัน เอาบ่ฮอบ่เนี่ย
ผู้ละถ้วยโอ้หลายพุ่นแหละบัดนี้
ให้ร่ำให้รวยเด้
จ้
อ
โอ้ยอ่าๆๆ
า
ห่างให้มี
เขารวยแล้วจำนี่
มานเงินมานคำลูกหล่ะเอ้ย
เขาจะรวยไปเมื่อนานแหละ
โอ้ยอ่ะแซ่บอยู่บ่แม่เฒ่ามื้อนี้นะ
แซ่บลูกแซ่บ
เออแซ่บเพิ่นว่าแซ่บบ่น้องเค้กน้องแป้ง
โอ้ยวันอร่อย
<laughs> แซ่บคือเก่าบ่เคยมากินแต่ละเทื่อฮะ หือ
วันนี้แห้งอร่อยกว่ามื้อ
เราก็โมได้มัน ว่าไทยว่าลาวเนี่ยได้เราก็โม
<laughs>
เดี๋ยวจะมันก็แน่นอนเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ลูกเคยคน
คนเราใจเลย
ว่าไปลูก
สบายดีเนาะ เอฟ ซี เอ้ยมากินข้าวเปียกเอ้ยมากินต้มข้าวเปียกน้ำน้องอ้อมเนาะ <laughs> ฮ่าเบิ่งเบิ่งจะให้เบิ่ง อู้ <laughs> ต้มข้าวเปียกจูเด็กน้อยทางหลังพุ่นเนาะน้องอ้อมก็มานั่งกินตามหาเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศร้อนแน่เพิ่น อืม
โอเคโอเค มากินแล้วบ่หัน
อืมแซ่บ
บ่ได้นะฮะ เอามึงก็มาทายกูกินแล้วก็ตั้งก็อาปากกว้างเนี่ย
<laughs> อ่าอ่าอ่าพากันกินเลิศไปนี่มื้อนี้น้ำมันบ่ค่อยหลายเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เส้นหลายกว่าน้ำ
อามเอ้ย
<laughs> คุณแม่ใส่น้ำน้อยเนาะป้าให้น้องอ้อมนั่งเบิ่งคุณแม่บัดบ่บอกเนาะบัดเอ้ยไปเลยเนาะไปซื้อผักแล้วบัดบ่บอกน้องอ้อมเลยเนาะน้องอ้อม ฮะคุณแม่ ข้างหมอไว้ว่าไปเบิ่งก่อน <laughs> กลับมาน้ำเกือบบก
ถดได้ถดเด้อ บ่ถดบ่ได้ได้
อืม น้ำมันบ่ค่อยหลายมันบ่อยากแซ่บน้องอ้อมอ่ะ
ทางความอะไร ครัวหัก
อืม
สามถ้วยก่อน
บางที
หมดถ้วยมีสามถ้วย
เฮาตักเมื่อแต่เถื่อมันก็บ่ได้กิน
ไม่ดู
เฮาเมื่อเฮาก็
อืม
เมื่อถูกมันกินมันก็บ่กิน
ไอ้ว่าคุณเราคันบ่ตักให้เดี๋ยวคอได้เมื่อครัวหัก
มันใส่โครงไก่นำเนาะ
เดี๋ยวเอ้ยกูคอลูก
ไปจักไปตักเอาจะไปหาจอบไป
ฮ้อน
มีบ่จอบล่ะ
เนี่ยไปกดเอาเนี่ย
อืม
กดเอา กดใส่เต็มเต็ม
รถมาแม่ที่นั่นเลย
ตอนหมูยอ
มันแต่ต้มจะเถื่อเฮาเมื่อถูกมันกินมันก็บ่กิน
อื ม
มันก็เลยมากินที่
เบิ่ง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 
สาธุมือเดินดับเนาะ
โอ้หัวใหญ่ๆ
รับมือ
อันนี้ว่าความจริง มือได้เดินดับ
ว้าว
อุ้ยมันบ่ค่อยมีน้ำมันอยากเหนียวเนาะ
มันบ่แม่น
สิบสิบ สิบจะได้ตองอินละหน่อย
อืม
สิบสาม
สามมือสิบสามค่ำ ออกมาสิบสามค่ำมือลาหน่อยฮะ
อืม
เอามาในมือ
เฮ้ย
ค่ำหนึ่ง
อื
แล้วเจอไม่รู้
ม เนี่ยมากิน
เอามาก็มาแต่
ต้มข้าวเปียกน้ำกันเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนก็มากินต้มข้าวเปียกแซ่บๆน้ำกันมากินฝีมือคุณแม่มาเนี่ยละ <laughs> ก็อยากให้เอฟ
มันดับถ่ายเฮ็ดเฮ็ดกินอาหารท่านได้กินอาหาร
ซี มาลองกินฝีมือคุณแม่ลองเบิ่งเนาะว่าจะอร่อยหรือบ่เนาะ
อืม
น้องออมนี่กินได้ตลอดเลยฝีมือคุณแม่เนี่ยมันจะแตกต่างไปแต่ละมื้อ <laughs> โอ้
มือก้อนนั้นใช่เพื่อนแม่สองคำ
แม่ก็ตักเส้นให้เอาหลายๆมันไม่อยากกินน่ะ
ทางน้องอ้ำตักเอาใหม่ละบ่นะ
กินลายจะเป็น
<laughs> กินหลายแห้งทางน้องอ้ำ ตักใหม่แหละน้องอ้ำยังไม่ได้กินฮอตบดยับ
โอ้ยใส่ลายเดือนเอ็ด เมื่อสองคำวันวันยังวะ วันจันทร์
ต้องทำยังจันทร์ทำทำ
ฮ้อน
เออ
อืม
อ้าวที่มันมีแค่ทำ
สองคำมันข้ามสามคำมันพุด
เบิ่ง
สี่คำประหัส
ตอนไก่พ่อแม่ป้าลุงตอนใหญ่ๆไปเลยคุณแม่เห็ด
ยังบ่ได้รับ
แปดคำนี้
ทาง น้องหมาน้องออมหลายแฮง
ตั้งเอาขึ้นเลย
อืม
ดาดินน้อยกูไม่ได้ป้อนข้าวมึงแล้วแมลงเลย
คุณแม่ ซ้ำๆเลย
ไปดองก็ไม่ได้กินน้ำมูกหรอกจะได้เมื่อกินข้าวเฮือนอีก
มื้ออื่นแล้วว่าผูกแขนเนาะผูกแขนมื้ออื่น
แซ่บเนาะ เอาแซ่บๆสุดยอดมื้อนี้
ตรงใส่พริกนั่นเป็นเข้ามา
เวลาจะกินกับเปียกมันเป็นแรงก็คืออะไร
ว้า เบิ่งจะกินคำใหญ่ๆให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่ง <laughs> อืม
จะนอนจะพี่ว่าดูนอนตุ๊บใจมาแล้ว เออ
<laughs> อืม อร่อยเนาะมื้อนี้
เมื่อคืนนี่ก็ต้ม
อาจารย์นี่ก็ไปทานพื้นบ่
บ่ได้กินเฮิงเติบละ
แล้วก็บ่ได้ไปแล้วไปหาแม่ขนม
<laughs>
โอเคเนาะตอนนี้เด็กๆก็พากันกินต้มข้าวเปียกอิ่มเบิดแล้วเนาะน้องอ้อมก็จะมาแจกโบนัสให้เด็กๆกันเนาะผู้ละห้าสิบพันเนาะกันอันนี้ก็เป็นลานของป้าจอยเนาะน้องนารินเนาะพาเบิ่งเบิ่งอุ้ยถูจ่างามแท้เด้ลูกหลาเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ถูจ่างามแท้เนาะพุ่นแต่ก็มีน้องเค้กน้องแป้งน้องประวานเนาะแล้วก็น้องอ้ำน้องออนน้องกวางเนาะก็จะเอาเงินให้พวกเพิ่นนี่อ่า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 เนาะ พาอ่าอ่าอ่าเพิ่นตุจ่าโอ้ชิมพตาน้องอ้อมพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเนาะเพิ่นตุจ่าน้องอ้อมเอาเงินให้เพิ่นใบหนึ่งเนาะพ่อให้ได้เพิ่นไปซื้อขนมซื้อนมเพิ่นอะไรเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยให้เพิ่นหาสิบพันแล้วก็น้องกวางนี่ได้หลายกว่าหมู่ได้น้องกวางมื้อนี้นะให้ซองใบพุ่นเนาะเฮ้อผู้อ่าอ่าอ่าได้เงินแล้วก็แล่นเลยพุ่นน่ะโอ้ยได้เงินแล้วก็แล่นเด็ดโดดองโดดองอยู่เด้อดีใจอ่ะทางน้องเค้กน้องอ้อมก็เอ้ยไม่ใช่น้องแป้ง ก็ให้เพิ่น หาสิบพันเนาะพ่อแม่ปลาลุงกับน้องปลาวานเนาะก็เอาไว้ให้พวกเพิ่นไปซื้อขนมขนมมาแหละพวกเพิ่นก็อาจจะบ่ได้ซื้อเองดอกไว้ให้แม่พาไปซื้ออะไรกันว่าแม่บ่พาไปซื้อก็บ่ได้กินดอกพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยเนาะเบิ่ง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 พวกเพิ่นก็ดีใจเนาะได้เงินโอ้ยอ่าอ่าอ่า อ่าทางน้องอ้ำก็น้องอ้อมก็ให้หลายเติบอยู่ดอกพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย เบิ่งเพิ่นดีใจเออเพิ่นได้เงินเนาะอ่าอ่าบัดนี้ก็พาหาพวกเพิ่นยืนเรียงแถวกันเนาะพอได้เก็บภาพ ไว้เนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ย น้องนาลินโอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นผู้ตัวน้อยกว่าหมู่แต่ได้หลายกว่าหมู่ได้ผู้นี้น่ะตัวน้อยๆได้ตัวน้อยกว่าหมู่แต่ได้เงินหลายกว่าหมู่เลย น้องอ้ำน้องออนน้องอ้อมจะบ่ได้ค่อยให้หลายเนาะเพราะว่าคันเอาไปแล้วก็จะเอาไปซื้อแบบบ่ฮู้แนวซื้อนะไปซื้อทุกที่ตัวแดนแบบซื้อแต่แนวบ่เป็นประโยชน์พ่อแม่ปลาลุงเอ้ยน้องอ้อมก็เอาไว้นำคุณแม่ให้เพิ่นเนาะให้ทางคุณแม่ไว้ให้เพิ่นเองเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยเพิ่นเพิ่นดีใจเนาะน้องนารินผู้น้อยๆนี่ดีใจเด้อดีดองดีดองอย่างนั้นเพิ่นดีใจได้เงินไปซื้อขนมเด้เนาะ ทางทางแม่ตู้น้องอ้อมก็ให้ทางร้านเพิ่นเพิ่นก็จะเอาไว้ทางแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละคันว่า คันว่าเพิ่นน้องเค้กน้องแป้งถือไว้เองอาจจะเฮ็ดเหียเนาะพ่อแม่ปลาลุงเบิ่งผู้น้อยๆเพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นได้เงินเพิ่นกระโดด ดองดองดองอยู่ <laughs> พากันว่าแซ่บน้องอ้อมถามอิ่มบ่แซ่บว่าซั่นโอ้ยเสียงแซวๆเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยน้องอ้อมก็เอามาพากเองเนาะเพราะว่าน้องอ้อมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าลืมเปิดไมค์พ่อแม่ปลาลุงเอ้ยก็ต้องได้มาพากเสียงเองนั่งพากทั้งคืนเนาะบัดนี้โอ้ยเบิ่งผู้คนว่าแซ่บหลายข้าวเปียกมื้อนี้
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะน้องอ้อมก็ได้ต้มข้าวเปียกสู่เด็กน้อยกินเนาะก็เอิ้นเด็กๆน้อยแถวหมู่บ้านน้อยๆของน้องอ้อมนี่แหละเนาะมากินต้มข้าวเปียกนำกันก็มีหลายคนเติบเนาะแต่ว่าทางน้องตุ๊กน้องติ๊กบ่ได้มากินก็เสียใจเติบแล้วพ่อแม่ป้าลูกเอ้ยเพราะว่าน้องอ้อมมีโบนัสแจกให้เนาะก็ผู้ละใบผู้ละใบเนาะน้องน้องเค้กน้องปาวานแล้วก็น้องนารินได้ผู้ละห้าสิบพันเนาะทางน้องอ้ำน้องออนแดนน้องอ้อมก็จะให้อีกแต่หนึ่งดอกน้องอ้ำก็บ่ยากดอกน้องอ้อมเติมบัตรให้มือสามมือสิบพันบ่บ่แม่ปลาลูกเอ้ยสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปน้องอ้อมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งหั่นแหละเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดี